ไปต่อกันในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ ศูนย์ปภเขต สิบแปด ภูเก็ตครับ ร่วมอบรมหลักสูตรผู้ช่วยพนักงานดับเพลิง ศูนย์การค้าเซ็นทรัลภูเก็ต ด้านการป้องกันและระงับอัคคีภัย ทั้งในและนอกอาคาร ที่ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต สิบแปด จังหวัดภูเก็ตนะครับ ผู้เข้าร่วมอบรมหลักสูตรผู้ช่วยพนักงานดับเพลิงรุ่นที่ สี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของศูนย์การค้าเซ็นทรัลภูเก็ต ได้เข้าศึกษาดูงานด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย พร้อมกับเข้ารับการฝึกอบรม ทดสอบความพร้อมสมรรถนะทางร่างกาย เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจเฉพาะทาง ด้านการป้องกันและระงับอัคคีภัย ทั้งภายในและภายนอกอาคารจากครูฝึก และวิทยากรผู้เชี่ยวชาญ โดยมีนายชวลิตนิธรรัตน์ผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต สิบแปด ภูเก็ต ให้การต้อนรับ
อีกหนึ่งประการสำคัญของการอบรมครั้งนี้ถือเป็นการเตรียมความพร้อมให้การสนับสนุนหน่วยงานภาครัฐและเอกชนต่อการเป็นผู้ช่วยปฏิบัติงานในงานที่เกี่ยวข้องซึ่งที่ผ่านมาได้ร่วมสนับสนุนภารกิจที่สำคัญหลายเหตุการณ์อาทิสนับสนุนหน่วยงานดับเพลิงท้องถิ่นเข้าระงับเหตุเพลิงไหม้และไฟป่างานตำรวจน้ำระงับเหตุเพลิงไหม้เรือและภารกิจของหน่วยงานราชการเพื่อเข้าช่วยเหลืออุทกภัยครับ